ข่าวเด็ด789 เพชรนพเก้าประกาศเลิกมวย เพชรนพเก้าเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือนพเก้าศิษย์เจ๊พิน โพสต์ประกาศเลิกมวย โดยจะชกไฟต์สุดท้าย ในการดวลกับฤทธิเดชศิษย์เชฟบุญธรรมในวันที่ 14 เมษายนนี้ ในศึกเพชรยินดี ข้อความในโพสต์มีใจความว่า 14 นี้ไฟต์สุดท้ายของการชกมวย ผมจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ หลังจากไฟต์นี้คงเลิกมวยตลอดชีวิต ปรับใหม่ล่าสุด เนื่องจากยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะและก้องไกลเอนนี่ muaythai ป่วย ไม่สามารถทำการฟิตซ้อมได้ทัน ประธานกลุ่มพลังใหม่สมหมายสกุลเมตตาปรับใหม่ เพชรมณีพอหลักบุญดวลกับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยและให้เพชรมหาชนจิตเมืองนนท์ปะทะประตักเทพปากบางค้าข่าวศึกสสมหมายบวกพิทักษ์ธรรมในวันเสาร์ที่ 16 เมษายนนี้ที่จังหวัดพะเยาแฟนมวยห้ามพลาด เปรมยื่นหนังสือร้องเรียนสำนักงานมวย เสี่ยเปรมอริยวัฒน์บุษราบวรวงศ์โปรโมเตอร์ศึกแฟร์เทคไฟท์และหัวหน้าค่ายมวยแฟร์เทคยื่นหนังสือร้องเรียนต่อสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย กรณีกรรมการเวทีมวยช่องเจ็ดสีตัดสินคู่นักรบแฟร์เทคกับแบทแมนออัจฉริยะ โดยเฉพาะกรรมการผู้ชี้ขาดราชกรดาราพันธ์ที่ไม่ยอมนับแบทแมนที่โดนต่อยจนลงไปนั่งกับพื้นเวที เพื่อเป็นการตรวจสอบการทำงานของกรรมการ ให้มีมาตรฐานตามกติกา โดยมีนายนเรศเตียบฉายพันธ์ผู้อำนวยการกองบริหารงานกีฬามวยรับหนังสือเมื่อวันที่ 8 เมษายน ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน